ทั้งหมด ผมนายวินัย โตเจริญนายอำเภออรัญประเทศครับ ท่านกำนันตำบลครับ สาธารณสุขอำเภออรัญประเทศครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่6ทับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับพริกครับ รองนายกทั้งสอง ชุดอสครครับ ครับเรียนท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ ผมนายวินัย โตเจริญนายอำเภออรัญประเทศขออนุญาตรายงานสถานการณ์ พื้นที่ของจังหวัดสระแก้วทั้งหมด 165 กิโลเมตร มีประกอบด้วย 4 อำเภอด้วยกันคืออำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศและอำเภอคลองหาดที่ติดชายแดนจากชายแดนประมาณ 1 กิโลเมตรที่เราอยู่นะครับเป็นชุมชนที่หนาแน่นนะครับ ซึ่งทางอำเภอได้ดำเนินการตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยในการคัดกรองเป็นจุดชั้นที่ 2 รองจากชุดของกองกำลังบุรพานะครับทางเดียวซึ่งจะมีการเดินทางเข้าไปด้านในเมือง เป็นอำเภอวัฒนานครนะครับแล้วก็ไปจันทบุรีซึ่งเป็นการคัดกรองสกัดกั้นมีชุดทั้งหมด ของหมู่บ้านมีทั้งหมด3ผัดด้วยกันผัดละ5คนประกอบด้วยกรรมการหมู่บ้าน3คนแล้วชุดอสมอีก2คน อยู่ตลอด24ชั่วโมง
แต่ว่า ก็ยังมีการ หลบหนีผ่าน ในบริเวณพื้นที่ที่เราดูแลไหมครับ
ก็ได้เรียนนะที่ผ่านมาก็ได้ทางจุดตรวจเนี่ยทั้งพวกทั้งนี้เนี่ยก็มีการแจ้งรถต้องสงสัยที่ผิดปกติและทางผู้นำชุมชนเนี่ยก็แจ้งไปทาง ไม่มีเจตนา
ครับเดี๋ยว